กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผมเก้าอี้ขาเดียว
บักแบงเอสีเทาให้กูแน่โอ้
สตูดิโอ
เอสีเทาให้กูแน่
เอาเอาเอาโอ้แล้วมันขาเดียว
บักแบง เอสีเทาให้กูแน่เอสีเทาให้กูแน่บักแบง
สีเทา
แล้วบอกกูได้กดหยังได้เด้อ
สีเทาเว้ย
ไม่ได้กด คนเยอะ ชาวแวมอ่อนๆเย้ ได้เย้
จริงจริงจริง
มาลิน นี่ คนยัง
เอ้าต้องกดทำไมนะว่าแบบจริงดอกโอ้เล็ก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 
เอ้า
อ๋อมาไหม
กูยังเข้าบ่ได้ บักแบง
อะไร
เฮ้ยกูอยู่ทีมน้ำไผ่บ่ บักแบงกูอยู่ทีมน้ำไผ่ กูอยู่กูอยู่ทีมน้ำมึงบ่ ยังเข้าบ่ได้ กูอยู่ทีมกับกูโอเคเอ้ยเอ้ย บักแบงบักแบงบักแบง บักแบนเนี่ย ไอ้แบงมึงอย่ายิงปืนใส่กู ยิงซอยกูเนี่ย
มึงเปิดเน็ตบอก
ปืนไพ่
กูไม่ได้เปิดนะ แล้วมึงเอฟไหนเออเข้าเลย
เอาปืนนี่แหละ
ที่กูที่นี่สิบสี่กูแล้วก็จะเป็นตัว
โอ้ ขึ้นแบบสามมิติ อ้าวอยู่ดีๆก็ออกเฉย
เอาเข้ามาเข้ามา
นี่คือทีมบักสีแดง
มึงดิ้นค้างได้เลย
เล่นกับหู เล่นกับหู เดี๋ยวก็ต้องมีการเป็น
โอ้ยบักสีแดง เขียวจังเลยเขียวจังเลยแดง เวแดงเนี่ย
โอ้บักเขียวมันอยู่น้ำกัว เฮ้ย
เขียวมันอยู่กับมึง เล่นเล่นเดียวเดียวเว้ย บักเข่า
เออ อ้าวทำไมกูยังไม่เข้าวะ เป็นหนังกูไม่เจอ
กูบอกกูมึงเสียเขียว
สไนเปอร์มาหากูได้เฉยเลย
พี่โก้ใช้สไนเปอร์เอาเข้าไปใหญ่แล้ว
เฮ้ยเขี้ยวกูกลายเป็นเขี้ยว
เอาโอ้โหพี่โก้ใส่เขียวเดี๋ยวพี่โก้
พี่โก้เป็นยมบาลพี่โก้เป็นยมบาล
รับแล้วว่ามันเป็นยมบาล ชื่อว่าอะไรดีเนาะ
เป็นกับกู ชื่อว่ารับ
ชื่อว่า O เอ็ก ดีชื่อว่า เอ็ก ดี รับ รับเว้ย
รับมันใช้อะไร
เขียวแล้วก็ ไม่เบสบอล เอาไปฟาดหัวมึงตาย
แล้วก็ใช้อะไร
แล้วก็บินได้นั่นมันบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนกลมีไหมวะ
แล้วก็กินเหล้าเออกินเหล้า
กินเหล้าด้วยกินเหล้ากินเหล้า
เออกินเหล้า แล้วก็ตดตลอด
เดี๋ยวกูตดกูตดแตกแล้ว
แล้วก็ใช้ลูกซอง
เฮ้ยลูกซองเหมือนกับโทรระเบิดเลย
นั่น เอ เค ฮึ ใช้ เอ เค
เริ่มได้แล้ว น่าเริ่ม ทำไมกูยังไม่เข้าวะ กูเป็นกระปู
บักแบง
เข้าให้กูแน่ นี่กู
กันละ แรกแรกแรก
เริ่มแล้ว โอ้เริ่มแล้วอยู่ไหน เฮ้ย อยู่แมปเมือง บักแบง บักแบงหน้าจอกูเลย
หืม
กูเป็นกระปู
อืมอืมบัก
กู ดาบสตาร์วอร์ ไปดาบสตาร์วอร์ทุกคนไม่ดาบสตาร์วอร์
แต่บากรนั่นน่ะมันเทคเอาบักกรเป็นสีขาวบักกรมันเป็นตัวอย่างให้ไม่นายฟังกิน
หลากหลายใช้ปืนนี้
ปังมึงเป็นตัวเหมือนกูเหรอ
ปืนที่
เป็นตัวเหมือนกูมึงก็ตายให้หมดซะไอพิ ไอ ไอพิโก้หน้าใหม่ นี่ไอพิโก้เวอร์ชันสามพิโก้แบบเลือดเต็มตัว
พิโก้เวอร์ชัน
มันใช้ปืนเหมือนกูเอ้าพิโก้เวอร์ชันปีศาจสีดำไว้เกือบเกือบหมด
แต่กูจะแต่กูจะ
เลือดเกือบหมด เลือดเกือบหมด
แต่กูจะเอาล้างสีแต่กูจะเอาตัวตัวสีแดง
ล้างสามไอ้เหี้ยเอ้ย
สาม เปลี่ยน
เดี๋ยวฟังยิงแม่งนัดหนึ่ง
ล้างสามมันเปลี่ยนมันใช้อาวุธอันอื่นได้อยู่อ่ะ
ใส่ได้ใส่ได้แต่ผู้สูง แต่อาบีจีนี่ไม่ต้องพูดพูดถึง มันใช้บ่ได้โอ้โหเฉียดหัวกูเอา เอส ดีกูเข้าออกเดี๋ยว เดี๋ยวเข้ายันแหละ เอส ดี ปัง แต่เลือดกูใกล้หมดแล้วเว้ย
ยัง
โอ้โห เปิดพลังซุปเปอร์ไซย่า
อ่าฮ่า ลาตาย
อาปี ว่างเข้าไปนัดหนึ่งว่วงเลย เอาพิโก้คือเจอพิโก้ไว้จะสามพิโก้ล้างหุ่นยนต์โคตรกาก กูกูใกล้ตายกูยังฆ่าสองคนได้
หลากหลายใช้ปืนใช้ปืน ลูกซองกูใช้บ่วะ
คนมาเลยกูฆ่าได้สองคน
ลูกซองที่กูยิงหัวระเบิดอ่ะกูใช้บ่
โอเคอะไป ปังเอาไปอุ้ยไม่ถูกเอ๊ะ เปลี่ยนอาวุธเอางี้เลย เอากดค้างก็ได้จ้ะกดค้างก็ได้ที่กดค้างกดค้าง
เรียกกูตา
ตายตายโคตรง่าย
ทำไม
รับรับรับ เอ้ยเอ้ยยิงแม่งเอ้ยเอ้ยกูกำลังยิงรับอยู่เอ้ยเหี้ยเอ้ยกูยังยิงรับอยู่ มึงยิงอะไรมึงยิงอะไร เนี่ย กูจะยิงรักมึงเป็นอะไร มึงยิงกูทำไม คนยิงหัวร้อน ยิงเข้าไปแตกซะ โดนหุ่นยนต์ฆ่าแต่เอา เอ็ก ดี มึงออกอีกแล้ว
เอาก็ก็มือกูมันทนมาได้
ยิงไป ปั๊มโอ้ย
เดี๋ยว
มึงเอาเข้าไปใหญ่แล้ว เอาเข้าไปใหญ่แล้ว
วิโก้ใช้ก็กำลังใช้แกลลิงอยู่ ก็ผมนี่ไง
เอากูก็ใช้เก็ตลิงโอเคเว้ยพี่โก้ใช้ได้
ล้างที่สามล้างสาม
เออมึงใช้ได้แต่ใช้ เอ็ม บี บ่ได้
ล้างสาม
ว้าเดินไปนัดดึงเดี่ยงไส้เจ๋ง
มึงยังไม่ตาย
มันมีถึงสร้างร่างสามแล้วมึง มึงไม่ ถ้าถ้ามึงเป็นอมตะแล้วตอนนั้นทำไมเอา ตาย
ตายเพราะมึงตายเพราะแกลิงตัวเอง เฮ้ย ผมเห็นใครผ่าน
โอ้ ยกูเป็นหุ่นยนต์อยู่ดิ
ผมเห็นใคร
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ใช้พลังวงจร
แบงค์ เงียนแคท
เอาหุ่นยนต์มันใช้พลังวงจรเข้าใจ
พลังวงจรกลายเป็นเงียนแคทเจอ
บั่ม
เงียนแคท
ได้รับพลังด้วยความพลังหุ่นยนต์
แม่ตายแล้ว
บั่ม ยิงได้ไงวะ ไม่เฉียดเนียนแค่กดถึกตัวเอง
ยังแค่มันถือตัวเองได้
ตาย กูตายเพราะ <laughs> มิตายตัวเอง
อีทีมึงอยากฆ่ากูเหรอ ได้ไงล่ะอีฟ
รับรับรับ
ลาบเว้ย นี่ฆ่าฆ่ากูวะ
ใครมาบูตัมบูตัมแถวนี้ บูตัมเหรอบูตัมเหรอ
ตามห้ามเลย
บูตัมใช่ไหมบูตัมบูตัมโอเคบูตัม บูตัม
แหวงแหวงมึงแหวงแหวงกูตายตั้งโดนละ กูตายเพราะเนี่ยกูตายเพราะมีชายมึง ตาย
อย่างชอบเลยมิสไซล์ได้ เฮ้ยเฮ้ยหุ่นยนต์ตาย
คนยนต์ตายเพราะอะไรรู้ไหม
หุ่นยนต์ตายเพราะเก็ตลิงเพราะเพราะเหล็กมันเจาะเข้า
น่าใช้กันลิงพี่โก้ทนหน่อยแล้วใช้เคียวแม่งเลย พี่โก้อะไรวะใช้เคียวเอาหลังสาม
เอาโดน missile เล็กกู
เอาหลังสาม
เอามันโมเมนต์หลาเฮ้ยหลามสามมันใช้เกี่ยวอะไรเกี่ยวมันดาวเมตรกัน
เอ้กินเหล้าดีกว่า
โอ้หุ่นยนต์
วันนี้กินเหล้าดีกว่า
missile เล็กโดนเว้ย
วันนี้กินเหล้าดีกว่า
missile เล็กเอาไปแดก
เออเอาไปบักต้ากูยกให้ไอ้เหี้ย
มันยังกูยังบ่ได้ตาย มาก่อนมาก่อนมาก่อน
เฮ้ยดิวก้อนมี
มาก่อนอยู่ดีๆมันก็เป็นตัวกู
เฮ้ยบักแบงค์มึงเบิ่งกูขึ้น
แต่แต่แต่มันบ่แม่นตัวกูเพราะมันเป็นหมา
บักแบงค์กูขึ้นสวรรค์แล้ว บักแบงค์มึงเบิ่ง
ทุกทุกทุกคนที่ที่ที่โบแมนโบแมนแค่แค่ของตัวเองนะแต่แปลว่าตัวนั้นน่ะเป็นตัวปลอม
บักแบงค์มึงเบิ่ง บักแบงค์ บักแบงค์มึงเบิ่งกูไป
เฮา เฮาเฮาน่ะต้องตั้งชื่อว่าหมา
บักแบงค์มึงเบิ่ง
เพราะว่ามันเอา เกลียดดัก
บักแบงค์มึง
มึงมาทำอะไรกับดักกู
บักแบงค์มึงเบิ่งมึงเบิ่งมึงเบิ่งกูกูขึ้นสวรรค์แล้วกูเยี่ยมกูไปเยี่ยมพระเย็นแล้ว
พะยะเอาไปมึงไปเยี่ยมตู้เย็น
แมน อีพิโก้ล้างสาม
โอ้โหไปเยี่ยมอย่างโบไปเยี่ยมไปเยี่ยมตู้เย็น
ไปเยี่ยมพระเย็นแล้ว
พระพระจันทร์
แบงค์พิโก้ล้างสามนะมันสามารถมันสามารถการล้างเป็นที่สั่งได้อยู่บ่
มันมีแต่เกียรติสีม่วงล้อที่เป็นที่สีรัวๆ เพราะว่ามันเป็นสายสีรัว
มาเลย ปืนใหญ่วะ
เอ็นแคทพี่มึงมันชื่อว่าหมา
ปืนใหญ่มาแล้ว
ทุกคนเขาต้องเขาต้องไปฆ่าหมาอย่างเดียวเขาต้องห้ามฆ่าคนอื่นเขาต้องไปฆ่าหมาอย่างเดียว หมามัน โดนยิงสามโดนเจ ดับเบิลยิงตาย เอ้ยเจอหมาอีกแล้วหมามันลงมาเขาตรงค่ะ
อ่ะเฮ้อ
ลุ่มลุ่มบักตาคนเดียว
เอาก่อน